คลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องจอ Monitor AOC 27 G4 เป็นจอ Monitor gaming อย่างแท้จริง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย นี่คือของแถมนะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ สีสวยดีครับ โอเค ถึงเวลาแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเปิดกันเลยครับ มาดูว่าหน้าจอจะสวยแค่ไหน และใหญ่แค่ไหน เป็นหน้าจอ 27 นิ้วนะครับ โอเค อยู่ในกล่องก็จะมีสิ่งที่แถมมาให้ อย่างแรกนะครับเป็นฐานวางขาตั้งนะครับ ฐานรองขาตั้งของจอ Monitor วัสดุแข็งแรงมากครับ ต่อไปก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ มีบอกทุกอย่าง ต่อไปก็เป็นสาย DP นะครับ มีสาย DP แล้วก็สาย HDMI นะครับ ที่แถมมาให้นะ สายดูแข็งแรงทนทานดีครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับจ่ายไฟของหน้าจอ Monitor นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สายด้วยกัน นี่ครับ สายแข็งแรงทนทานดีครับ ต่อไป จุดไฮไลท์ของเรานั่นก็คือ ยังไม่ใช่หน้าจอ นี่คือขาตั้งจอ Monitor ครับ สามารถประกอบด้านหลังจอแล้วก็สามารถถอดออกได้ครับ สะดวกมากจริงๆ สวยสดงดงามจริงๆ โอเค ต่อไปจุดไฮไลท์สูงสุดของเรา นั่นก็คือ หน้าจอ Monitor นั่นเอง มาดูกันเลยครับ ว่าจะสวยแล้วก็ใหญ่แค่ไหน แล้วก็งานจะเนียบหรือไม่ มาดูกันเลย ว้าว แค่ดูด้านหลังก็สัมผัสได้ถึงเกมเมอร์แล้วครับ นี่คือหน้าจอ Monitor ของเกมเมอร์อย่างแท้จริง อัตรา refresh rate 180 เฮิรตซ์โอเคครับ ต่อไปผมจะประกอบขาตั้งจอ Monitor เข้าด้วยกัน การประกอบก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่หมุนน็อตเข้ารูที่เขาเตรียมไว้ให้ หมุนพอประมาณพอตึงมือพอครับ พอหมุนเสร็จก็มันสามารถพับเก็บได้ ก็พับเก็บไป โอเค มันจะประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะเอาไปเสียบกับด้านหลังของจอ Monitor นะครับ ไปดูกันเลย ถ้ามันเข้าล็อกมันจะเสียงแก๊กนะครับ ให้สังเกตเสียงไว้ โอเค เสียบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ยกจอขึ้นครับ มาดูกัน ว้าว แค่ดูข้างหลังก็ยังสวยแล้ว มาดูข้างหน้ากันเลย โอ้โห สุดยอดมาก จอใหญ่แล้วก็สวยมากครับ รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการซื้ออยู่นะ AOC 27 G4 นี่คือชื่อรุ่นของมันนะครับ ความกว้างของหน้าจอมีขนาดอยู่ที่ 27 นิ้ว ดูหนังเล่นเกมเต็มตาสะใจแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังอีกรอบหนึ่ง ดูสิครับว่ามันสวยแค่ไหน จอเกมมิ่งอย่างแท้จริง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีช่องเสียบอะไรบ้าง ก็จะมีช่องเสียบหูฟัง สาย DP HDMI แล้วก็จะมีรูเสียบสายจ่ายไฟของหน้าจอครับ อันนี้ก็จะเป็นรูสำหรับเก็บสายไฟให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สวยไหม ต่อไปมาดูข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง เป็นไง 27 นิ้ว ใหญ่สะใจ เล่นเกม ดูหนัง สะใจแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หน้าจอสามารถหมุนได้นะครับ สามารถหมุนเป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้ แล้วก็สามารถหันซ้ายหันขวาก็ได้ หรือปรับสูงต่ำก็ได้เช่นกัน เป็นหน้าจอที่ครบชุดจริงๆ สะดวกมากครับ คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป คุ้มค่ากับหน้าจอที่ได้มาจริงๆ